안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวของ MINNIE (G)I-DLE กันดีกว่ากับความที่แม่เกาเนี่ยออกมาชมแล้วก็ทึ่งในความเจ๋งของ MINNIE แล้วก็ความที่น้องเนี่ยเป็นคนเก่งมากๆจนเกาหลียอมรับ MINNIE ขนาดนี้เลยนะครับ เกี่ยวกับการร้องเพลงประกอบซีรีส์ ในตอนนี้ MINNIE มีอีกหนึ่งผลงานแล้วกับการที่ร้องเพลง โอ เอส ที เพลงประกอบซีรีส์ที่มีชื่อว่า Resident Playbook นั่นเองนะครับ MINNIE ได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้ด้วย และในปีนี้เนี่ยแฟนๆบอกว่าดูเหมือนจะเป็นเพลงที่ สาม แล้วกับการร้องเพลงประกอบซีรีส์ MINNIE ที่ทำได้ในปี สองพันยี่สิบห้า แฟนๆเกาหลีเขาก็ทึ่งนะครับกับการเป็นศิลปินต่างชาติ แต่ถูกเลือกให้มาร้องเพลงประกอบซีรีส์เกาหลีเนี่ยเยอะมากๆ บ่อยมากๆเลย ซึ่งนี่ก็เป็นเพลงล่าสุดที่ MINNIE เนี่ยจะร่วมร้องนะครับ เป็นหนึ่งในทีมศิลปินที่ถูกเชิญมาให้ร่วมร้องเพลง Original Soundtrack ของซีรีส์ Resident Playbook ปล่อยมาในวันที่ สิบสอง เมษายน ต้อนรับช่วงเทศกาลสงกรานต์กันเลยนะครับ ใครเนี่ยที่ดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็รอดูรอฟังเพลงของศิลปิน แต่ละคนแต่ละท่านนะครับที่มาร่วมร้องเนี่ยก็รอติดตาม MINNIE กันด้วยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่มาร่วมร้องเพลงประกอบซีรีส์และแม่เกาเขาก็ชมว่า MINNIE คือศิลปินต่างชาติที่เกาหลีรักมากๆ love สุดๆ และเป็นศิลปินต่างชาติที่ได้รับโอกาสในการร้องเพลงประกอบซีรีส์บ่อยมากๆแค่ในปีนี้ เริ่มต้นปีมาจนถึงล่าสุดนี้ MINNIE กวาดไปแล้วฟาดไปแล้ว สาม เพลงด้วยกัน ใครชอบเพลงไหนกันบ้างในปีนี้นะครับที่ MINNIE เนี่ยร้องเพลงประกอบคอมเมนต์มากันได้เลยไม่ว่าจะเป็น Answer Draw in the Moon นะครับแล้วก็เพลงล่าสุดกับ Resident Playbook ซึ่งจะปล่อยมาในวันที่ สิบสอง เมษายนมารอดูกันว่าจะเป็นเพลงแบบไหนชื่อเพลงอะไรยังไงนะครับ คลิปนี้ไว้อัปเดตเรื่องราวของ MINNIE (G)I-DLE เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามกันนะครับ 안녕.